สวัสดีค่ะ วันนี้แอดขอเสนอซีรีส์ Deep Love Love Again เรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย เปิดเรื่องมากู้ชิงชิง นางเอกเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอได้รับการช่วยเหลือจากประธานเผย เผยจินชิง ประธานเผยวางแผนให้ศัลยกรรมใบหน้าใหม่ให้กู้ชิงชิง และทำให้ครอบครัวของเธอเข้าใจว่าเธอตายไปแล้ว พร้อมห้ามไม่ให้ครอบครัวเธอเข้ามาในห้องดับจิต หมอจึงห้ามไม่ให้กู้ฉีเหยียน พี่ชายนางเอกและจี้อันหยางสามีนางเอกเข้าไปรบกวนเจ้าหน้าที่ที่กำลังแต่งหน้าศพอยู่ จี้อันหยางสามีนางเอกแซงร้องไห้ที่ภรรยาตาย แต่พี่ชายนางเอกมองออก จากนั้นไม่นานสามีนางเอกเข้าไปในห้องดับจิต พร้อมกับหลิวเหยียนเหยียนชูรัก เพราะอยากเห็นกับตาว่านางเอกตายแล้วจริงๆ นางเอกที่นอนนิ่งเหมือนศพ ได้ยินสามีชั่วและชูรักเดินเข้ามา เธอจึงค่อยๆถอดแหวนออกทิ้งลงพื้น สามีชั่วและชูรักตกใจกอดกันกลม นึกว่าผีนางเอกหลอกที่แท้แค่แหวนหล่น สามีชั่วจูบชูรักด้วยความดีใจ ภรรยาตนตายไปแล้วจริงๆ นางเอกกั้นความโมโหไว้ พระเอกเปิดประตูเข้ามาเจอทั้งสอง สามีเธอและชูรักรีบพาออกจากกัน พระเอกเห็นจังๆแบบนั้น สามีนางเอกยังกล้าแถ จะมาบอกกับภรรยา พระเอกตอบกลับ แสดงละครเหนื่อยไหม หลังจากสามีชั่วและชูรักออกไป พระเอกเอ็ดเธอที่เกือบแผนแตก พร้อมพูดเรื่องใบหน้าของเธอศัลยกรรมเรียบร้อยแล้ว จากนี้ไปเราต้องร่วมมือกัน ย้อนไปตอนนางเอกเกิดอุบัติเหตุ สามีชั่วและชูรักขับรถมาเจอ นางเอกบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถชน เธอร้องขอความช่วยเหลือจากรถที่ผ่านมา ซึ่งเธอไม่รู้ว่าสามีเธออยู่ในรถคันนั้น สามีเธอจะแจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุ แต่ชูรักห้ามไว้ ถ้าตำรวจมาถึงเราจะบอกความสัมพันธ์ของเรากับตำรวจยังไง ชูรักขับรถออกจากที่เกิดเหตุในทันที ตัดภาพมาที่นางเอกเห็นหน้าใหม่ตัวเอง ตัวฉันเป็นใคร ทำไมไม่ใช่กู้ชิงชิง พระเอกบอกกู้ชิงชิงตายไปแล้ว และครอบครัวนางเอกเผาศพนางเอกหลังเกิดอุบัติเหตุสามวัน ต่อไปนี้นางเอกต้องจำไว้ว่า เธอชื่อม่านชิง กู้ชิงชิงหายไปจากโลกใบนี้แล้ว นางเอกไม่อยากใช้ชีวิตโดยเป็นคนอื่น พระเอกกล่าวถึงสัญญาที่ตกลงกัน พระเอกยื่นมือช่วยนางเอกทำให้นางเอกเกิดใหม่อีกครั้ง เธอสัญญาจะมอบจิตวิญญาณและร่างกายให้พระเอกเป็นการแลกเปลี่ยน นางเอกเกิดเปลี่ยนใจเธออยากตายมากกว่า พระเอกไม่อนุญาตให้เธอตายตอนนี้ และเอ่ยถึงอุบัติเหตุคืนนั้น เธอคิดว่ามันคืออุบัติเหตุจริงๆหรอ นั่นมันคือการฆาตกรรมที่วางแผนมาอย่างดีต่างหาก เธอไม่อยากให้สามีเธอจี้อันหยางได้รับโทษหรือไง ด้วยความแค้นที่ถูกสามีสวมเขาโดยไม่รู้ตัว นางเอกไม่ลังเลจะต้องจัดการสามีชั่วและชูรัก ให้ได้รับผลกรรมที่ทำไว้กับเธอ วันต่อมาพระเอกพานางเอกมางานปาร์ตี้ เพื่อวางกับดักสามีเธอ โดยมีประธานหลินร่วมมือด้วย โดยสร้างสถานการณ์ให้เหมือนมีคนทะเลาะกับผู้ช่วยพิเศษของพระเอก พร้อมกับผลักนางเอกตกน้ำ สามีเก่าติดกับเขาไปช่วยเธอโดยที่ไม่รู้เลยว่า นั่นน่ะภรรยาเก่าที่เขาคิดว่าเธอตายไปแล้ว แต่ตอนนี้อยู่ในใบหน้าใหม่ใช้ชื่อว่าม่านชิง ทั้งสองเริ่มสนทนากัน สามีเก่านางเอกสงสัย ผู้ช่วยพิเศษของประธานเผย รู้จักตนได้ยังไง นางเอกบอกเธอพอจะรู้มาว่า คุณจี้คือผู้จัดการของกู้เฉียนกรุ๊ป นางเอกเริ่มแผน step ต่อไป กล่าวขอบคุณคุณจี้ที่ช่วยเธอเมื่อครู่ ถ้าในอนาคตมีเรื่องอะไรให้ช่วยบอกเธอได้ทันที สามีเก่ามีเรื่องให้คุณม่านชิงช่วยพอดี เขาสนใจโปรเจกต์หนึ่งของประธานหลิน บวกกับความสัมพันธ์ทางธุรกิจประธานหลินและประธานเผยค่อนข้างดี ประธานหลินเดินมา ทำตามแผน ทำท่าขอโทษนางเอก จับไม้จับมือนางเอกไปด้วย และอาสาจะไปส่งนางเอกกลับที่พัก พระเอกผ่านมาเห็นเขาก็มีสีหน้าไม่พอใจ ขณะประธานหลินไปหยิบกุญแจรถ สามีเก่าเธอบอกว่าสนใจในโปรเจกต์ซีซิงของคุณหลิน ถ้าเธอเอาโปรเจกต์นั้นมาให้เขาสำเร็จ เขาจะให้ผลตอบแทนเธอ สิบเปอร์เซ็นต์ นางเอกรับปาก เพื่อตอบแทนที่เขาช่วยเธอที่ข้างสระประธานหลินส่งพระเอกและนางเอกกลับที่พัก พระเอกตบหน้าประธานหลินที่เล่นนอกบทจับมือนางเอก ตัดภาพมาที่พระเอกลงโทษนางเอกที่ทำเรื่องน่าอายกับใบหน้าใหม่ที่เขามอบให้ ในเมื่อทำสัญญากันแล้ว เธอต้องรักษาเกียรติต่อใบหน้านี้ พระเอกเดินไปหานางเอกด้วยความโกรธ เมื่อได้ยินเธอบอกจบงานจะคืนใบหน้าให้ พร้อมกับดึงเธอมาจูบทำโทษ ด้านสามีเก่า เห็นรูปหลุดของม่านชิงกับชายมากหน้า ที่แท้ก็ผู้หญิงหน้าหวานก้านโลก ไม่ใส่ซื่ออย่างที่คิด ตัดภาพไปที่พระเอกนำรูปที่สามีเก่าเธอเห็นให้ดู พระเอกสร้างรูปม่านชิงนอนกับชายมากหน้า โดยใช้ เอ ไอ เปลี่ยนใบหน้า และมอบเอกสารพัฒนาที่ดินซีซิงให้นางเอกใช้หลอกสามีเก่า สามีเก่าโทรหาม่านชิงให้ส่งที่อยู่ให้ เขาจะขอคุยธุระที่คุยกันไว้ พอวางสายนางเอกวานให้พระเอกช่วยไปส่งที่โรงแรม เพื่อแสดงละครฉากต่อไป นางเอกถึงโรงแรมรีบจัดฉากห้องพัก ให้เหมือนกับที่สามีเก่าเพิ่งเห็นในรูปหลุด สามีเก่ามาถึง นางเอกนำเอกสารข้อตกลงแลกเปลี่ยนการพัฒนาที่ดินซีซิงให้เซ็น เธอจะนำไปมอบให้บริษัทประธานหลิน พร้อมทวงสัญญาเธอช่วยเรื่องโปรเจกต์แล้ว อย่าลืมผลประโยชน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตกลงกัน สามีเก่าเอารูปหลุดมาขู่ม่านชิง ถ้าเธอนอนกับเขา รูปพวกนี้จะไม่หลุดไปถึงประธานเผย นางเอกรับปากแต่ไม่ใช่วันนี้ สามีเก่าพอจะเข้าใจเพราะเธอเพิ่งผ่านศึกกับประธานหลินมา ก่อนกับสามีเก่าทักเธอ บางครั้งเขารู้สึกว่าท่าทางเธอที่ชอบจับใบหู เหมือนคนหนึ่งที่เขาเคยรู้จัก พระเอกเห็นคู่รักคู่หนึ่งก็หวนนึกถึงตัวเองกับม่านชิงในอดีต นางเอกนำเอกสารโครงการซีซิงกลับไปให้พระเอกหลังจากได้ลายเซ็นมาแล้ว นางเอกขอบคุณพระเอกที่ช่วยลงแรงให้ภารกิจราบรื่น แต่คุยไปคุยมาคำพูดคำจานางเอกดันยั่วและท้าทายพระเอกเข้า พระเอกหยิบกรรไกรมาพร้อมให้โอกาสเธอ ถ้าพูดว่านมร้อนเขาจะยอมปล่อยเธอ นางเอกสันเทานึกถึงวันแรกพระเอกก็พูดแบบนี้ยังกับโรคจิต ทันใดนั้นพระเอกลงมือตัดกระโปรงนางเอกจนขาด เธอรีบถอยไปนั่งที่โซฟาและผลอยหลับไป กระทั่งเวลาเลิกงานพระเอกจะกลับเลยปลุกเธอตื่น ทีหลังจะยั่วเขาหัดใช้สมองคิดหน่อย จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวแบบนี้ แล้วถอดเสื้อโค้ทให้นางเอก ตกดึกสามีเก่านัดนางเอกมาที่เรือนหอของตน เพื่อดื่มฉลองที่เธอช่วยงานเขาสำเร็จ เธอทวงถามจะตอบแทนเธอยังไง พร้อมกับเอามือจับใบหู สามีเก่าดื่มแล้วเริ่มหลอน เห็นภาพซ้อนภรรยาเก่าที่ตายไปในตัวม่านชิง แล้วบอกเธอว่าเห็นท่าทางของคุณแล้วทำให้นึกถึงภรรยาเก่าทุกที นางเอกเดินทัวร์บ้าน ระหว่างฝนตกหนักฟ้าแลบ สามีเก่ามองขึ้นไปที่ชั้นสอง เกิดหลอนเห็นหน้ากู้ชิงชิงภรรยาเก่ายืนจ้องตนอยู่ ด้วยความตกใจรีบเพ่น สะดุดขาตัวเองล้มหัวกระแทกหมดสติ นางเอกขึ้นไปห้องแต่งตัว หยิบข้อตกลงแบ่งสินสมรสของเธอไปด้วย ตัดภาพไปที่นางเอกเห็นว่าพระเอกช่วยเธอไว้ เท่ากับเธอเป็นของพระเอก เธอขยับไปใกล้ทั้งสองจูบกัน สามีเก่าพอได้สติก็คุยกับหลิวชูรัก ตนมักมองเห็นม่านชิงเป็นกู้ชิงชิงทุกที ด้านพระเอกนั่งดูผังแก้แค้น ตัดภาพไปหลิวชูรักออกจากบ้านสามีเก่านางเอก แล้วโทรหาใครบางคนเพื่อส่งข่าวว่าสามีเก่านางเอกเซ็นสัญญารับธุรกิจซีซิง โดยมีม่านชิงคอยช่วย วันต่อมาหลิวชูรักคิดแผนเข้าใกล้นางเอก เพราะคนที่คุยสายด้วยเมื่อคืนสั่ง เธอจึงไปปรากฏตัวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อแอบติดเครื่องดักฟังไว้ที่กระเป๋านางเอก นางเอกรู้ทันแต่ทำเนียนโง่ กลับไปบอกพระเอกได้เวลาเผยไต่พูดความจริง เรื่องสัญญาของประธานหลินให้คนดักฟังได้ยิน หลิวชูรักรู้ว่าสามีเก่านางเอกถูกม่านชิงหลอกเลยไปหา เอาคลิปเสียงให้ฟัง ก่อนหน้านี้เธอรู้สึกว่าม่านชิงน่าสงสัยเลยแอบสืบข้อมูล สามีเก่านางเอกรีบไปปรึกษาประธานกู้พี่ชายนางเอก ด้านหลิวชูรักสั่งผู้จัดการเควิน ให้เคลียร์ข้าวของสามีเก่านางเอกและปลดออกจากตำแหน่งเจ้าของร้าน สามีเก่านางเอกไปถึงกับโดนเขี่ยทิ้ง พี่ชายนางเอกบอกบริษัทมีปัญหาการเงิน ไม่มีเงินไปลงในโครงการซีซิง ส่วนที่สามีเก่านางเอกเซ็นสัญญาในนามบริษัทกู้กรุ๊ปโดยไม่ได้รับอนุญาต คณะกรรมการปรึกษากันแล้ว จะดำเนินการตามกฎหมาย ทางที่ดีสามีเก่านางเอกควรไปพบประธานหลินเพื่อยกเลิกสัญญา เอาเงินมัดจำโอนกลับคืนมา ไม่ก็ควักเงินตัวเองมาชดใช้ สามีเก่านางเอกคิดหนักกลับไปนั่งดื่มที่ร้าน แต่ดันมารู้ว่าหลิวชูรักหักหลัง ปลดตนออกจากเจ้าของบาร์เมอร์คิวรี่ และขึ้นบริหารร้านซะเอง เธออ้างไม่พอใจที่สามีเก่านางเอกยังคอยรับใช้กู้กรุ๊ปอยู่ ทั้งที่นางเอกตายไปแล้ว ด้านสามีเก่าแค่ต้องการหาทางเตรียมตัวล่วงหน้า เพราะก่อนแต่งกับนางเอก ถูกพี่ชายนางเอกบังคับให้เซ็นสัญญา แถมตอนนางเอกตายตนไม่ได้เงินสักบาท ผู้จัดการเควินยื่นหมายศาลให้สามีเก่านางเอก ใจความข้างในระบุว่าให้คืนเงินก้อนนั้นของตระกูลกู้ด้วยตัวเอง สามีเก่านางเอกไม่มีทางเลือก จึงไปขอเจรจายกเลิกสัญญาโครงการซีซิงกับประธานหลิน ขอเงินมัดจำคืน แต่ก็ไม่ได้ผล สามีเก่าจนตอกใช้วิธีส่งคลิปให้พระเอกและนัดเจอ ถ้าไม่มาตามนัดจะปล่อยคลิปแบล็กเมล์พระเอก พอไปถึงพระเอกโดนสามีเก่านางเอกใช้มีดจี้คอ สั่งให้ยกเลิกสัญญา พระเอกต่อรองจะยกเลิกให้ แต่ต้องลบคลิปม่านชิงทิ้ง สามีเก่าไม่ยอมต่อรอง ยังไงก็จะปล่อยคลิปให้ว่อนเน็ต พระเอกขู่กลับก็ลองปล่อยดูสิ นายได้หายไปจากโลกนี้แน่ สามีเก่านางเอกชิงฆ่าพระเอกทิ้ง แต่นางเอกโผล่มาช่วยพระเอกทันเวลา สามีเก่าหลบไปกบดานที่โรงแรมเป่าลี่ แต่ดันเจอเจ้าหนี้นอกระบบตามมาทวงหนี้ถึงโรงแรม และมาทราบตอนหลัง ม่านชิงคือเจ้าหนี้เงินกู้จึงเข้าใจที่แท้เป็นกับดักที่ม่านชิงวางไว้ ทำให้ชีวิตเขาต้องเจอเรื่องตกต่ำแบบนี้ นางเอกอ้างที่เธอทำก็เพื่อช่วยกู้ชิงชิงที่ถูกสามีอย่างนายหักหลัง จากนั้นเธอฟาดสามีเก่าไม่ยั้ง สามีเก่านางเอกฟื้นปุ๊บรีบเผ่นแบบไม่คิดชีวิต แต่ม่านชิงยังคงตามราวี แถมใส่ชุดเดียวกันกับวันที่รถชน สามีเก่าเกิดหลอนเห็นม่านชิงเป็นกู้ชิงชิงคอยหลอกหลอน วิ่งเอาหัวโขกป้ายโฆษณาตายให้จบจบไป ภาพตัดมาพระเอกไม่คิดว่านางเอกจะเล่นเปียโนเป็น เธอบอกน่าจะเคยเรียนตอนเด็ก แต่เกิดเรื่องบางอย่างจำไม่ค่อยได้แล้ว ด้านสามีเก่านางเอกยังไม่ตาย พี่เขยจับตัวเขาไปกักขัง พร้อมฉีดยาให้นอนเป็นผัก และพูดเรื่องที่ม่านชิง พุ่งเป้ามาที่ตระกูลกู้ สามีเก่านางเอกเลยรู้ว่า พี่เขยรู้เรื่องโครงการซีซิงอยู่แล้ว พี่เขยยังบอกด้วยว่า ตอนที่นางเอกถูกรถชน พี่เขยรู้ว่าสามีเก่าและหลิวชูรักทำอะไรบ้าง แล้วจะจัดการหลิวชูรักนั้นด้วย นางเอกเจ็บใจตัวเองที่เป็นคนโง่ โดนสามีหลอกมาตลอดเลยดื่มเหล้าไม่ยั้ง พระเอกเป็นห่วงสั่งนมร้อนมาเพื่อเตือนเธอให้หยุดดื่มได้แล้ว แต่นางเอกดื้อ พระเอกเลยเปิดห้องโรงแรม บอกดีๆไม่ฟังต้องให้ใช้กำลังใช่ไหม นางเอกสวนกลับที่เธอไม่ยอมดื่มนมร้อน ก็เพราะอยากซื้อพระเอกคืนนึง ทั้งสองเริ่มแซบกันเช้าวันต่อมาประธานกู้ขอคุยกับม่านชิง เธอถามตรงๆที่อยากคุยกับเธอเพราะเรื่องจี้อันหยางหรือเปล่า ประธานกู้บอกแค่อยากทำความรู้จักคุณม่านชิง เพราะดูมีความลับเยอะ คาดเดายาก นางเอกเปรยกลับยังกับประธานกู้ไม่เคยมีความลับ ด้านหลิวชูรักนำงานมาส่งประธานกู้ที่บริษัท เธอเหลือบเห็นรูปม่านชิงบนโต๊ะประธานกู้จึงเอ่ยถาม ทำไมหน้าจอคอมประธานกู้เป็นรูปม่านชิง ประธานกู้สวนกลับอย่าแสเรื่องคนอื่น ภาพตัดไปที่พระเอกคิดว่านางเอกไปหาประธานกู้มา เธอบอกพี่ชายเธอมาหาเอง พระเอกย้ำ เธอคือม่านชิงไม่ใช่กู้ชิงชิง แล้วลงโทษนางเอกเพราะผิดสัญญา จำไว้ว่าห้ามเธอใช้เสน่ห์กับประธานกู้ พี่ชายนางเอกแวะจัดการเรื่องบ้านนางเอกย้อนไปก่อนหน้านี้ พี่ชายมอบบ้านหลังนี้เป็นของขวัญแต่งงานแก่นางเอก แม้จะดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับการแต่งงานนี้เท่าไหร่นางเอกขับรถผ่านมา ประธานกู้เอ่ยขอบคุณม่านชิงที่ช่วยให้บ้านน้องสาวเขาไม่ถูกสามีเก่าเอาไปขายทอดตลาดใช้หนี้ หลิวชูรักซึ่งมากับประธานกู้ แอบไม่พอใจที่ประธานกู้คุยกับนางเอก นางเอกกลับไปคุยกับพระเอกที่เธอเข้าใกล้พี่ชายเพราะเป้าหมายต่อไปคือแก้แค้นหลิวชูรักจากที่พระเอกสืบมา พ่อของหลิวชูรักติดหนี้นอกระบบเพราะติดพนัน นางเอกถึงสืบหาพ่อแม่หลิวชูรักไม่พบเพราะหลบเจ้าหนี้อยู่ ตัดภาพไปพ่อแม่มาหาหลิวชูรักที่บาร์ เธอซ่อนตัวจากพ่อแม่มานานแต่กลับถูกหาพบ แถมยังถูกสั่งให้ขายตัวใช้หนี้ให้สี่ล้าน หลิวชูรักไม่ยอมถูกพ่อแม่มอมยาส่งตัวให้เถ้าแก่เงินกู้ วันต่อมาประธานกู้ให้หลิวชูรักลางานจนกว่าแผลที่น่าจะหายและฝากให้เธอคิดดูว่าใครที่ปล่อยข่าวที่อยู่ของเธอให้พ่อแม่เธอตามหาได้นางเอกได้รับการ์ดเชิญไปงานเลี้ยงกู้กรุ๊ปพระเอกนางเอกคาดว่าประธานกู้มีจุดประสงค์บางอย่างที่เชิญนางเอกมาร่วมงานและก็ใช่อย่างที่คิดประธานกู้เชิญเธอเต้นรำและถามความเป็นมาของม่านชิงพระเอกมาแย่งตัวนางเอกออกจากงานนางเอกมีเรื่องเคลียร์กับพระเอกในเมื่อกู้ชิงชิงตายไปแล้วนางเอกอยู่ในฐานะม่านชิงและม่านชิงกับประธานกู้ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยทำไมพระเอกต้องคอยห้ามไม่ให้ม่านชิงยั่วประธานกู้ยังไงเธอก็จำเป็นต้องเข้าใกล้พี่ชายตัวเองเพื่อสืบหาความจริงพระเอกเหมือนมีบางอย่างปิดบังและยังห้ามเธอให้อยู่ห่างๆประธานกู้อีกด้วยพระเอกเหลือบเห็นหลิวชูรักคอยตามดูทั้งสองอยู่จึงสั่งให้นางเอกร่วมมือแสดงละครหลอกหลิวชูรักวันต่อมานางเอกขอพระเอกกลับตระกูลกู้เธอมั่นใจรถชนคืนนั้นเกี่ยวข้องกับตระกูลกู้ในวันครบรอบการตายของกู้ชิงชิงประธานกู้มารำลึกถึงน้องสาวแต่เจอม่านชิงก็มาที่นี่เช่นเดียวกันนางเอกบอกประธานกู้เป็นผู้มีพระคุณของเธอวันสำคัญแบบนี้ไม่มาได้ไงประธานกู้พูดจาแปลกๆม่านชิงที่เขารู้จักหายสาบสูญไปเมื่อสองปีก่อนนางเอกกลับไปคุยกับพระเอกพี่ชายเธอพูดยังกับว่าเคยรู้จักม่านชิงมาก่อนพระเอกคิดไม่ผิดประธานกู้จำม่านชิงได้พระเอกบอกความจริงกับนางเอกม่านชิงคือคู่มั่นตนตั้งแต่หายตัวไปตำรวจก็ยังหาไม่พบและที่เขาให้นางเอกศัลยกรรมใบหน้าเป็นม่านชิงก็เพื่อให้ตนเองรู้สึกว่ายังมีม่านชิงอยู่ข้างกายเสมอวันต่อมาประธานกู้บังเอิญเจอนางเอกที่ร้านกาแฟขณะคุยกันประธานกู้รู้สึกว่าม่านชิงตรงหน้าไม่เหมือนม่านชิงที่เคยรู้จักแต่กลับเหมือนน้องสาวเขามากกว่าด้านหลิวชูรักวางแผนลักพาตัวนางเอกเพื่อแก้แค้นที่นางเอกปล่อยที่อยู่เธอให้พ่อแม่ของเธอรู้จนถูกขายให้ไอ้เฒ่าซาดิสขณะนางเอกคุยสายกับพระเอกโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าหมดสติพระเอกร้อนใจสั่งคนตามหานางเอกจึงรู้ว่าคนที่ลักพาตัวนางเอกคือหลิวชูรักนางเอกถูกจับไปที่ตึกร้างนางเอกอยากรู้ความจริงการตายของกู้ชิงชิงเป็นยังไงกันแน่หลิวชูรักไม่ได้ยอมรับว่าเธอเป็นคนฆ่าด้านพระเอกรีบไปช่วยนางเอกหลังจากรู้พิกัดแน่ชัดขณะหลิวชูรักกำลังราดน้ำมันเตรียมเผานางเอกพระเอกไปช่วยนางเอกทันเวลาหลังจากช่วยนางเอกมาได้คนของพระเอกไปที่เกิดเหตุแต่หาหลิวชูรักไม่พบพระเอกมอบสร้อยเส้นหนึ่งให้นางเอกพร้อมกำชับไม่ได้รับอนุญาตห้ามถอดสร้อยเส้นนี้พระเอกหลบไปนั่งดูรูปม่านชิงในอดีตเขารู้อยู่แก่ใจว่านางเอกคือกู้ชิงชิงแต่หลอกตัวเองให้นางเอกมาเป็นตัวแทนม่านชิงตอนนี้เขายิ่งรู้สึกผิดต่อม่านชิงพอเริ่มจะรู้สึกชอบนางเอกขึ้นมาบ้างแล้วภาพตัดมาที่นางเอกยังคงแปลกใจสามีเก่าและหลิวชูรักไม่ยอมรับเรื่องอุบัติเหตุว่าเป็นคนลงมือทำแถมยังหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพระเอกเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังส่วนเป้าหมายต่อไปของนางเอกคือจะเข้าใกล้พี่ชายเพื่อสืบความจริงและถึงพระเอกจะออกปากห้ามเธอก็ไม่สนเพื่อจะได้กลับตระกูลกู้เธอจะเปิดเผยตัวตนให้พี่ชายรู้จากนั้นนางเอกมาหาพี่ชายที่บริษัทแต่กลับเจอคุณนายกู้พระเอกตามมาลากตัวนางเอกออกไป แผนที่เธอคิดไว้ แน่ใจได้ไงว่าพี่ชายจะยอมบอกความจริง นางเอกสงสัยพระเอกรู้ได้ไงว่าเธอมาที่บริษัทกู้กรุ๊ป เธอเลยรู้ว่าสร้อยที่พระเอกให้ใส่คือสร้อยบอกพิกัด ประธานกู้พอรู้ว่าม่านชิงมาหา เลยนัดให้เธอไปสุสานน้องสาวเป็นเพื่อนอีกครั้งด้วยความสงสัยว่าใช่น้องสาวตนหรือเปล่า จึงเอ่ยถาม นางเอกบอกความจริงว่าคือกู้ชิงชิง ส่วนใบหน้าที่เห็นเจ้าของจริงคือคู่มั่นประธานเผย พี่ชายพอรู้ความจริง รีบชวนน้องสาวกลับตระกูลกู้ ยังไงตนกับน้องสาวก็ไม่ใช่พี่น้องสายเลือดเดียวกัน บวกกับใบหน้านางเอกตอนนี้ที่ไม่ใช่กู้ชิงชิง จึงให้นางเอกเข้าตระกูลในฐานะคู่มั่น นางเอกกลับไปบอกพระเอก ประธานกู้ให้เธอปลอมเป็นแฟนเขา เธอจะย้ายออกจากบ้านพระเอกในไม่ช้า แม้พระเอกจะไม่เห็นด้วยก็ตามภาพตัดไปนางเอกเข้าบ้านตระกูลกู้ คุณนายกู้ไม่ค่อยพอใจที่ม่านชิงมาเกาะแกะลูกชายเธอ พี่ชายพานางเอกไปเยี่ยมพ่อที่นอนป่วยอยู่ เพราะอาหารเป็นพิษ ขณะเดียวกันพี่ชายถามเธอเรื่องข้อเสนอคราวก่อน นางเอกบอกยังไม่อยากกลับกู้กรุ๊ป ไว้ค่อยคุยกันทีหลัง และขอให้พี่ชายช่วยดูแลพ่อ พี่ชายแซงร้องไห้ขอให้นางเอกออกไปก่อน จะขอคุยกับพ่อสักหน่อย จากนั้นเขาหยิบเข็มฉีดยาออกมา เพื่อฉีดยาบางอย่างเข้าถุงน้ำเกลือ พระเอกกลับบ้านมาเจอนางเอก เขากลัวนางเอกไปแล้วจะไม่ยอมกลับ จึงทวงสัญญาที่นางเอกเคยบอกจะอยู่กับพระเอกตลอดไป นางเอกบอกสืบสาวราวเรื่องเสร็จจะรีบกลับมาหา วันต่อมาคุณนายกู้คุยกับนางเอก ด้วยความที่ห้ามลูกชายไม่ได้ เลยต้องฝืนยอมให้นางเอกเข้ามาในตระกูล แต่มีเงื่อนไขนางเอกต้องไปลาออกจากงาน ตัดขาดจากประธานเผย นางเอกนำใบลาออกไปยื่นพระเอก ก่อนเธอจะไปพระเอกขอให้เธอทานข้าวด้วยกันสักมื้อ จากการกระทำและคำพูดพระเอก นางเอกรู้สึกว่าพระเอกจะปล่อยเธอไป แถมยังบอกจะสืบเรื่องม่านชิงเอง เธอจึงเอ่ยปากให้เชื่อใจเธอสักครั้ง พระเอกจะได้เลิกคิดฟุ้งซ่าน ด้านประธานกู้จะเล่นงานหลิวชูรัก ก่อนหน้านี้เขาสั่งให้เธอคอยจับตาดูสามีนางเอก แต่ดันไปคบกันซะเอง หลิวชูรักอ้างที่เธอทำแบบนั้น เพื่อจะหาหลักฐานว่าสามีนางเอกวางแผนฆ่านางเอก ประธานกู้รู้ว่าหลิวชูรักเห็นนางเอกกำลังจะตายต่อหน้า แต่กลับไม่ช่วย แถมรู้ทั้งรู้นางเอกสำคัญกับประธานกู้มาก ยังจะลักพาตัวนางเอกไป ประธานกู้เลยคิดกำจัดสุนัขเลี้ยงไม่เชื่องทิ้ง หลิวชูรักขอโอกาสแก้มืออีกครั้ง นางเอกโทรบอกพี่ชายว่าลาออกจากเผยกรุ๊ปแล้ว เขาเลยชวนนางเอกไปทานข้าวที่บ้านในฐานะคู่มั่น พอไปถึงบ้านใหญ่ ประธานกู้โดนแม่ด่ายับ ที่คิดจะแต่งม่านชิงเข้าบ้าน ประธานกู้ยื่นคำขาดจะไม่แต่งกับใครนอกจากม่านชิง ช่วงค่ำนางเอกกลับไปหาพระเอก ขอให้พระเอกแสดงละครกับเธอ สปายที่คุณนายกู้ส่งมาจะได้เก็บรูปถ่ายได้ พอคุณนายกู้เห็นรูปก็จะออกระเบิดเผยความจริงออกมาเช้าวันต่อมาคุณนายกู้ดักกอนางเอกหน้าบ้านพระเอกและสั่งให้ม่านชิงไปหาประธานกู้ด้วยกัน คุณนายกู้เอาหลักฐานให้ลูกชายดู ม่านชิงและพระเอกยังคบกันอยู่ แต่ประธานกู้ก็ไม่ได้ตกใจอะไร เพราะรู้แก่ใจว่าม่านชิงตรงหน้าที่แท้คือใคร วันถัดมาพี่ชายหาทางยึดสร้อยคอนางเอก เพราะรู้ว่าเป็นสร้อยที่พระเอกมอบให้ เลยออกอุบายพาไปที่ร้านเสื้อผ้า พร้อมกับซื้อสร้อยเส้นใหม่ให้ นางเอกกังวลใจ สร้อยที่พระเอกให้ถูกพี่ชายยึดไปแล้ว จากนั้นเขาชวนนางเอกไปทานข้าวกับคุณนายกู้ที่บ้าน พอไปถึงนางเอกพบหลิวชูรักอยู่กับคุณนายกู้ แท้จริงแล้วเป็นแผนของประธานกู้สั่งให้หลิวชูรักมาแสดงละครใส่ร้ายม่านชิง ว่าทำให้กู้ชิงชิงตายคืนนั้นอดีตสามีนางเอกและหลิวชูรักก็อยู่ในเหตุการณ์ นางเอกตอบกลับไม่ได้ทำ ด้านคุณนายกู้จะแจ้งความจับม่านชิง ประธานกู้ทำทีห้าม ผมขอเวลาแม่สามวันจะตรวจสอบเรื่องราวให้ชัดเจน ส่วนม่านชิงผมจะคอยจับตาดูเอง จากนั้นเธอโดนกักบริเวณพระเอกดักฟังได้ยินประธานกู้คุยกับแม่ แม่ประธานกู้ไม่ยอมให้ลูกชายแต่งกับม่านชิง ไม่งั้นจะฆ่าม่านชิงทิ้งซะ ด้านหลิวชูรักแสดงละคร ตามที่ประธานกู้สั่งจบแต่ก็ยังไม่ถูกปล่อยเป็นอิสระ เธอถูกขังไว้ที่โรงละคร คุณนายกู้ได้ข้อมูลม่านชิงจากสายสืบที่ไปหาข้อมูลจากบ้านเกิดม่านชิง ก็เริ่มว้าวุ่นเพราะสายสืบเจอเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง ตั้งแต่ซ่งหลิงตายไป ม่านชิงก็หายสาบสูญไปหลายปี ปรากฏตัวอีกทีกลายเป็นผู้ช่วยพิเศษของพระเอก คุณนายกู้คิดไม่ตกจะกำจัดม่านชิงทิ้ง เพราะคิดว่าม่านชิงมาที่ตระกูลเพราะตามหาตัวเธอประธานกู้บุกไปหาพระเอกเพื่อบอกให้รู้ ตอนนี้นางเอกอยู่ในกำมือตน และเอ่ยถึงม่านชิงที่เคยมาเป็นครูสอนเปียโนให้กู้ชิงชิงเมื่อนานมาแล้ว แล้วนำสร้อยที่พระเอกให้นางเอกไว้ออกมาคืน พระเอกทำนิ่งสยบศัตรู ให้คิดว่าตนเลิกสนใจนางเอกแล้ว ภาพตัดมาคุณนายกู้หน้าตาตื่นคุยกับลูกชาย ตอนนางเอกเด็กๆจำได้ลางๆว่าเรียนเปียโนกับครูคนนึงต่อมาไม่รู้ครูคนนั้นหายไปไหน ลูกชายบอกครูคนนั้นก็คือม่านชิง ประธานกู้นำมือถือไปคืน ตามที่นางเอกขอ แล้วหาเรื่องให้นางเอกผิดใจกับพระเอก ด้วยการบอกว่าม่านชิงตัวจริง เคยเป็นครูสอนเปียโน นางเอกพอรู้ก็มีท่าทีเปลี่ยนไป ทำไมฉันถึงจำครูสอนเปียโนไม่ได้ ประธานกู้บอกนางเอกอยู่ในภาวะหมดสติหลังจากเห็นแม่ฆ่าตัวตาย พอฟื้นขึ้นมาอาการดีขึ้นก็จำเรื่องในอดีตไม่ได้ ท่านกู้เลยรับเลี้ยงนางเอกเข้าตระกูล นางเอกขอให้ปล่อยเธอไป ถูกขังอยู่ในนี้รู้สึกไม่ค่อยดี เธอไม่อยากเล่นเกมกักขังกับคุณนายกู้แล้ว จากนั้นนางเอกนัดเจอกับพระเอกตอนค่ำ ระหว่างนั้นเธอแวะลงละคร ความทรงจำตอนเด็กก็แวบเข้ามา ตอนนั้นประธานกู้บอกเธอว่าแม่เธอฆ่าตัวตาย นางเอกนั่งซุดอยู่ข้างทางพระเอกมาถึงโดนนางเอกระเบิดอารมณ์ใส่ที่พระเอกเคยพูดว่าจะให้นางเอกรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น เธอมาคิดดูแล้ว ที่แท้เธอก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในกระดานพระเอก และเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่พระเอกต้องการแก้แค้น และผ่านไปเรื่องอุบัติเหตุคืนนั้น ก็คงเป็นแผนพระเอก พระเอกปฏิเสธอุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับตน เธอกำลังเข้าใจผิด เธอบอก เธอจำเรื่องแม่เธอที่โรงละครนั้นได้แล้ว ส่วนม่านชิงที่พระเอกตามหาเธอไม่รู้จริงๆว่าอยู่ที่ไหน แล้วคืนต่างหูที่พระเอกเคยมอบให้ เราจบกันแค่นี้ พระเอกกอดรั้งเธอและเล่าให้นางเอกฟัง หลังเรียนจบ เตรียมจะแต่งงานกับม่านชิง แต่เธอหายตัวไป ตอนไปฝึกงานเป็นผู้ช่วยพิเศษให้ตระกูลกู้ ด้วยการสอนเปียโนให้นางเอก มีอยู่วันหนึ่งหลังเริ่มฝึกงาน ม่านชิงโทรหาพระเอกด้วยน้ำเสียงตระหนก ตระกูลกู้มีปัญหา ในสายพระเอกยังได้ยินเสียงชายคนหนึ่งพูดว่า ครูม่านชิงมาทำอะไรที่นี่ แล้วทุกอย่างก็เงียบไป นางเอกเล่าเรื่องวันที่ม่านชิงหายตัวไป แม่นางเอกฆ่าตัวตายในโรงละคร นางเอกหมดสตินานหลายวัน ฟื้นขึ้นมากลายเป็นโรคเครียดรุนแรง ทำให้ลืมเรื่องราวต่างๆเพิ่งมาจำได้ก็วันนี้ และนางเอกก็ไม่เห็นม่านชิงในตอนนั้น พระเอกอยากรู้ ทำไมสร้อยที่เคยมอบให้ม่านชิงถึงไปตกอยู่ที่โรงละคร นางเอกคิดว่าม่านชิงคงไปหาแม่นางเอก พระเอกเห็นว่าการตายของแม่นางเอกดูมีเงื่อนงำพอม่านชิงหายไปก็ถูกคนฆ่าปิดปาก จึงขอให้นางเอกเลิกโมโห กลับมาสืบหาความจริงกันต่อ นางเอกบอกพระเอก วันนี้ตอนไปโรงละคร เธอพบหลิวชูรักถูกขังอยู่ที่นั่นด้วย พระเอกส่งนางเอกกลับวิลล่า และขอโทษเธอที่เห็นแก่ตัว เขาเลิกมองนางเอกเป็นตัวแทนม่านชิงมาสักพักแล้ว ด้านนางเอกหลังรับสายพี่ชาย เธอพบว่าถูกพี่ชายแอบใช้ จี พี เอส ติดตามตัวที่มือถือเธอวันต่อมาประธานกู้พาม่านชิงมาพบแม่ คุณนายกู้ซักไซ้ประวัติเธอ นางเอกเปรยกลับพูดถึงโรงละครแห่งหนึ่งที่มักเห็นในความฝัน ก็เห็นปฏิกิริยาลนลานของคุณนายกู้ ประธานกู้ส่งนางเอกกลับบ้าน พร้อมอย่างเชิงถาม เธอยอมรับเขาเป็นคนรักได้หรือยัง นางเอกทำทีตอบตกลง ไหนๆตอนนี้เราก็ไม่ใช่พี่น้องกัน ประธานกู้โทรหาแม่ ดูท่าพระเอกกำลังหลอกใช้ม่านชิง เพื่อสืบเรื่องตระกูลเราอยู่ แล้วบอกให้แม่อยู่นิ่งๆไปก่อน ภาพตัดไปประธานกู้จัดการหลิวชูรัก เพราะเธอโกหกว่าไม่เห็นใครแวะมาที่โรงละคร และที่ประธานกู้ยังไม่ฆ่าหลิวชูรัก เพราะจะเก็บไว้เป็นแพะ นางเอกส่งแชทหาพระเอกให้ปล่อยคลิปปลอมที่เธอส่งให้ในวันพรุ่งนี้ วันต่อมาพอถึงเวลาปล่อยคลิป พระเอกเปลี่ยนใจอยากหาวิธีอื่นที่ดีกว่าวิธีนี้ นางเอกเห็นเลยเวลาพระเอกยังไม่ปล่อยคลิป เลยปล่อยเอง สื่อพากันเล่นข่าว รักษาการประธานกู้ชีเหยียนแห่งกู้กรุ๊ป มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องสาว คุณนายกู้เห็นข่าวก็รับไม่ได้ อีกอย่างพอรู้ตัวตนที่แท้จริงของนางเอก จึงคิดจะเล่นงานให้ถึงตาย นางเอกคุยสายกับพระเอก เธอจะต้องไปพบแม่เลี้ยง พอไปถึงโรงละคร คุณนายกู้บอกความจริงว่า เป็นคนฆ่าแม่นางเอกเองกับมือจนตาย เพราะแม่นางเอกเป็นชู้กับท่านกู้สามี ขณะแม่นางเอกตั้งท้องนางเอกอยู่ ตาแก่กู้จะแบ่งหุ้นให้นางเอก ทั้งที่ไม่ใช่สายเลือดลูกแท้ๆตระกูลกู้ ส่วนรถชนนั่นคุณนายกู้ยอมรับว่าเป็นฝีมือตัวเองประธานกู้โผล่มาโปรยาสลบนางเอก คุณนายกู้สั่งลูกชายให้ฆ่านางเอก ประธานกู้ทำไม่ได้ด้วยความที่ชอบนางเอกมาตลอด ใครก็ห้ามทำร้ายนางเอก คุณนายกู้เตือนลูกชาย ถ้านางเอกไม่ตาย คนอื่นจะรู้เรื่องที่ลูกชายเคยทำไว้ พอเห็นว่าลูกไม่ยอมลงมือเลยจะทำเองประธานกู้รีบแย่งมีดจากมือแม่ ในเมื่อลูกชายไม่ฟังคำเธอ เลยตัดสินใจจับมือลูกชายที่ถือมีดอยู่แทงตัวเองตายทันที พระเอกให้คนช่วยหลิวชูรัก และรู้มาว่าตำรวจพบศพและจดหมายคุณนายกู้ริมหาด ใส่ความว่าหลิวชูรักฆ่าแม่นางเอก และวางแผนให้รถของนางเอกเกิดอุบัติเหตุจนถึงแก่ชีวิต ส่วนนางเอกกับประธานกู้ พระเอกยังไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน พระเอกเลยถามหลิวชูรัก รู้แผนการนางเอกไหมว่าคิดทำอะไรอยู่ หลิวชูรักรู้แค่ว่าก่อนหน้านี้นางเอกมาที่โรงละคร และบอกกับนางเอกว่าถูกประธานกู้บังคับให้ทำเรื่องทั้งหมด ประธานกู้จะให้หลิวชูรักเป็นแพะรับบาป นางเอกบอกจะฝากให้พระเอกมาช่วยเธอ แต่เธอต้องหาทางรอดด้วยตัวเองก่อน ยื้อเวลาจนกว่าพระเอกจะมาช่วย ตัดภาพมาประธานกู้แอบรักนางเอกมาตั้งแต่เด็ก แม้ใบหน้าจะเปลี่ยนก็ยังรักเหมือนเดิม และหวังอยู่กับนางเอกจนแก่ ประธานกู้ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ครอบครองนางเอกและบอกความจริงตนฆ่าแม่นางเอกเอง นางเอกได้ยินแบบนั้นก็โกรธ ตบหน้าประธานกู้ ประธานกู้บอกตนเกิดมาก็ถูกแม่เลี้ยงดูมาแบบนี้ แบบที่ว่าอยากกำลูกนกให้ตายคามือ แม่ก็ไม่ห้าม ประธานกู้ชอบมาก เวลาเห็นสิ่งมีชีวิตค่อยๆตายในกำมือตัวเอง ตั้งแต่ที่รู้ว่าตัวเองป่วยทางจิต ก็ไปรักษาแต่รักษาให้หายขาดไม่ได้ จนได้พบนางเอกเลยรู้ว่าตัวเองก็มีสิ่งที่ไม่อยากฆ่าให้ตาย ต่อมาจึงเริ่มจัดฉากฆ่าแม่นางเอกให้เหมือนฆ่าตัวตายในโรงละคร เพื่อจะได้ครอบครองนางเอกคนเดียว นางเอกยิ่งฟังยิ่งรับไม่ได้ ถึงขนาดแม่ประธานกู้ยอมตายเพื่อปกปิดความผิดและรับผิดแทนลูกชาย ประธานกู้ยังไม่รู้สึกสะทกสะท้าน แถมยังบอกอีกว่าพอรู้ว่าแม่เจอความลับของตน ก็สมควรแล้วที่ต้องตาย ประธานกู้นึกย้อนไปในอดีต ม่านชิงลืมสร้อยคอที่พระเอกมอบให้ ตอนมาสอนเปียโนที่ตระกูลกู้จึงกลับมาหา แล้วบังเอิญเห็นประธานกู้ทุบแม่นางเอกจนตาย ม่านชิงรีบโทรบอกพระเอก ประธานกู้เห็นว่าม่านชิงรู้เข้าจึงโยนเธอทิ้งลงทะเล แล้วแขวนคอแม่นางเอกที่โรงละคร จัดฉากว่าฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้า ส่วนนางเอกตั้งแต่วันนี้ไป เธอต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิตภาพตัดมาที่พระเอกหาพิกัดจากต่างหูนางเอก พบว่านางเอกอยู่ที่โรงละคร เมื่อไปถึงพระเอกถูกประธานกู้แทงไปหนึ่งแผล ส่วนนางเอกโดนล่ามโซ่ที่ชั้นบนสุดของโรงละคร พระเอกตามประธานกู้ไป จังหวะนั้นถูกประธานกู้ถีบซ้ำที่แผลอีกรอบ บอกนางเอกคือคู่มั่นตน และให้พระเอกดูให้ดี เธอไม่ใช่ม่านชิง ม่านชิงตัวจริงโดนจับโยนลงทะเลไปตั้งนานแล้ว ตอนที่ตนเชือดคอม่านชิง ม่านชิงคลานไปหยิบสร้อยคอเส้นนั้นพระเอกไม่อาจเสียคนรักได้อีกเป็นครั้งที่สอง พยายามฝืนสู้กับประธานกู้ และโดนแทงอีกสองสามรอบ พระเอกค่อยๆคลานไปหานางเอก พยายามปลดโซ่ออกจากมือเธอ แล้ววิ่งเข้าใส่ประธานกู้ ขณะทั้งสองแย่งมีดกันที่ริมระเบียง พระเอกใช้แรงทั้งหมดที่พอเหลืออยู่ เหวี่ยงประธานกู้ตกลงจากชั้นสาม ตายในทันทีหลังจากพระเอกนางเอกสืบหาความจริงจนคลี่คลายปมสำเร็จ คนชั่วได้รับผลกรรมตามที่ได้ก่อไว้ หนึ่งเดือนต่อมานางเอกมาพบท่านกู้ท่านกู้บอกว่าตำรวจตรวจสอบแล้ว กู้ชีเหยียนลูกชายแอบใส่ยาบางอย่างในยารักษาของตน ทั้งยังลักพาตัวและฆ่าคน ก็เห็นว่าสมควรแล้วที่ได้รับจุดจบแบบนี้ และตนก็มีความผิดที่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่พ่อ แถมยังผิดต่อนางเอกและแม่ ถ้าเป็นไปได้อยากให้นางเอกเรียกว่าพ่ออีกครั้ง ส่วนที่บริษัทพระเอก นางเอกขึ้นมารักษาการประธานชั่วคราว ขณะพระเอกยังรักษาแผลอยู่ที่บ้าน นางเอกกลับไปถามข่าว เลยรู้จักพระเอกว่าหมออนุญาตให้พระเอกกลับไปทำงานได้พรุ่งนี้ ด้านพระเอกรู้ตัวว่าผิด แต่ก็สมควรถ้านางเอกจะไม่ยกโทษให้ นางเอกรุกพระเอกถึงเตียง พระเอกรีบสำนึกผิด เอ่ยปากทั้งตัวและใจ ยกให้เป็นของนางเอกคนเดียว นางเอกยอมรับคำสารภาพผิดของพระเอก เธอยกโทษให้ก็ได้ แต่จากนี้ไปต้องฟังคำสั่งเธอเท่านั้น ทั้งสองเริ่มแซบกัน ปมรักในรอยแค้นก็จบเพียงเท่านี้ มาพบกันใหม่ในเรื่องหน้า วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดี